ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง ตอนนี้เป็นตอนที่ 83 แล้วนะคะ คลิปนี้ก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับการบูชาเทพที่ส่งผลดีกับดาว ตามหลักวิชาโหราศาสตร์นะคะ เป็นคลิปเสริมดวง EP 3 แล้วนะคะ ก็ต่อมาจาก 2 คลิปแรก คลิปแรกนี่ก็กล่าวถึงการบูชาพระอินทร์เพื่อเสริมดาวอาทิตย์นะคะ และคลิปที่2นะคะ เป็นการบูชาพระแม่ลักษมีเพื่อช่วยเสริมดาวจันทร์นะคะ ดังนั้นในคลิปนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องการบูชาเทพที่ช่วยเสริมดาวอังคารในดวงชะตากันค่ะ ในวิชาโหราศาสตร์เทพที่ส่งเสริมดาวจันทร์ก็มีหลายองค์นะคะ โดยมากเป็นเทพนักรบ หนึ่งในนั้นก็คือเทพหนุมานนะคะ ในคลิปนี้ทีมงานก็ได้เตรียมเนื้อหาเกี่ยวกับการเสริมดวงด้วยการบูชาเทพหนุมานเอาไว้ 4 หัวข้อนะคะ เรื่องแรกก็คือเทพหนุมานคือใครนะคะ เรื่องที่2ก็คือการบูชาเทพหนุมานจะส่งผลดีในเรื่องใดบ้าง แล้วก็เรื่องที่3วิธีการบูชาเทพหนุมาน เรื่องที่4ก็คือการเสริมดวงด้วยการบูชาเทพหนุมานที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เราก็มาทำความรู้จักกับเทพหนุมานกันก่อนนะคะ ในคติไทยเนี่ยหนุมานคือพญาวานรนะคะ ก็คือเป็นลิงนั่นเอง เป็นทหารเอกคู่ใจของพระรามนะคะ อยู่ในมหากาพย์เรื่องรามเกียรติ์หรือรามายณะนะคะ เทพหนุมานก็มีบทบาทสำคัญแล้วก็มีลักษณะเด่นดังนี้นะคะหนุมานเนี่ยเป็นทหารเอกผู้ซื่อสัตย์นะคะ เป็นขุนศึกที่จงรักภักดีต่อพระรามอย่างที่สุด รับอาสาทำภารกิจยากลำบากทุกอย่างได้สำเร็จค่ะ หนุมานนี่เป็นบุตรของพระพายหรือว่าเทพแห่งลมนะคะ กับนางสวาหะนะคะ จึงได้ชื่อว่าวายุบุตร วายุก็แปลว่าลมนั่นเองค่ะ หนุมานมีอิทธิฤทธิ์มากนะคะ มีกายสีขาวเผือก หาวเป็นดาวเป็นเดือน แล้วก็เป็นอมตะนะคะ ไม่มีวันตาย ถ้าตายลงก็แค่มีลมพัดมา ก็โดนตัวก็สามารถฟื้นคืนชีพได้ เมื่อหนุมานสำแดงฤทธิ์เนี่ยจะมีสีหน้าแปดกร หาวเป็นดาวเป็นเดือน นอกจากนี้นะคะ มีลักษณะประจำกายอื่นๆ เช่น สวมกุณฑล ขนนี่เป็นเพชรนะคะ มีเขี้ยวแก้วและหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ ดังกลอนที่กล่าวไว้ตอนที่หนุมานเกิดนะคะ กล่าวเอาไว้ในรามเกียรติ์ว่า ลอยอยู่ตรงพักชนนี รัศมีโชติช่วงในเวหา มีกุณฑลขนเพชรอลงกา เขี้ยวแก้วแววฟ้ามาลัยหาวเป็นดาวเดือนระวีวรแปดกรสีหน้าสูงใหญ่สำแดงแผลงฤทธิ์เกรียงไกรแล้วลงมาไหว้พระมารดอนนะคะก็มีอิทธิฤทธิ์มากทีเดียวหนุมานในตัวเป็นตัวแทนนะคะของทหารเอกคู่ใจของมหาราชานะคะในคติไทยเนี่ยก็เป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์จงรักภักดีนะคะรักเจ้านายอย่างที่สุดสามารถพลีชีพเพื่อนายของตนได้มีความฉลาดรอบรู้นะคะเจ้าเล่ห์เพทุบายมีกลอุบายมากมายเอาไว้ใช้ในการศึกมีความกล้าหาญนะคะจิตใจนี่แกล้วกล้าไม่รู้จักเกรงกลัวต่อสิ่งใดมีอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะคะสามารถขยายกายได้ใหญ่โตหรือย่อกายให้เล็กลงเท่ามดก็ทำได้แล้วก็หางของหนุมานสามารถยืดได้ยาวแล้วก็การเคลื่อนไหวว่องไวเหมือนลมพัดและยังมีพละกำลังมากมายมหาศาลอีกด้วยค่ะต่อมาเรามาดูในคติฮินดูกันบ้างนะคะตามมหากาพย์รามายณะนะคะหนุมานนี่ก็นับว่าเป็นร่างอวตารของพระศิวะเลยเป็นส่วนหนึ่งของพลังของพระศิวะโดยตรงจึงมีพลังมหาศาลเป็นอนันต์เลยค่ะในคัมภีร์ศิวปุราณะระบุว่าหนุมานคืออวตารปางที่11ของพระศิวะนะคะเป็นปางแห่งรุทระเพื่อลงมาช่วยเหลือพระรามพระรามนี้ก็เป็นอวตารขององค์วิษณุหรือพระนารายณ์ค่ะหนุมานนี่เป็นบุตรของพระพายนะคะเป็นเทพแห่งลมมีมารดาชื่อนางอัญจนาชื่อเดิมของหนุมานเนี่ยชื่อว่ามารุติซึ่งแปลว่าบุตรแห่งมารุตะซึ่งมารุตะก็คือเทพแห่งลมนั่นเองค่ะก็มีคติที่คล้ายๆกับของไทยนะคะหนุมานนั้นเป็นเทพวานรที่ได้รับการยกย่องนะคะในเรื่องความจงรักภักดีที่ไม่เปลี่ยนแปลงต่อพระรามและถือว่ามีชีวิตเป็นอมตะค่ะหนุมานเป็นตัวอย่างของการผสมผสานนะคะระหว่างคุณลักษณะที่ได้รับการยกย่องมากที่สุด2ประการก็คือมีความกล้าหาญแข็งแกร่งมีความเด็ดเดี่ยวเป็นเลิศข้อหนึ่งนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือมีความรักความศรัทธาที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ มีความรักต่อพระรามผู้เป็นนายและหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าอีกด้วยนะคะดังนั้นหนุมานเนี่ยจึงเป็นตัวแทนของศักติศักติคือพลังและภักติก็คือความภักดีนั่นเองค่ะในวรรณกรรมยุคต่อๆมานะคะก็ได้พรรณนาถึงหนุมานในฐานะเทพแห่งศิลปะการต่อสู้นะคะการทำสมาธิและการแสวงหาความรู้ด้วยค่ะหนุมานได้รับการยกย่องนะคะเป็นแบบอย่างของการควบคุมตนเองมีศรัทธาและมุ่งมั่นต่ออุดมการณ์ซึ่งเหนือกว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นเพียงวานรเท่านั้น ในคติฮินดูเนี่ยหนุมานได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิตนะคะ อันนี้ต่างจากไทย เพราะไทยนี่กล่าวว่ามี สนมหรือมีภรรยาถึง 5,000 กว่าคนเลยนะคะ แต่สำหรับคติฮินดูหนุมานเป็นผู้ถือพรหมจรรย์ เป็นตัวแทนของคุณธรรมแห่งความบริสุทธิ์ค่ะ ความสามารถของหนุมานนะคะ มาจากพลังของพระศิวะ และเชื้อสายจากบิดาคือพระวายุ เป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมโยงของธาตุลมของจักรวาลนั่นเอง ตามคติฮินดูนะคะหนุมานเป็นสัญลักษณ์ของ 13 ประการนะคะ ก็ประกอบด้วยข้อ 1 จิรันชีวี คือมีชีวิตเป็นอมตะ ข้อ 2 พรหมจารีก็คือการควบคุมตนเองจากกิเลสตัณหาและเรื่องทางวัตถุในโลกนะคะ ข้อ 3 ก็คือเป็นสัญลักษณ์แห่งกุรูปและสุนทร คือรูปลักษณ์ภายนอกที่น่าเกลียด เพราะว่าเป็นวานร แต่ภายในนั้นงดงามดุจเทพบุตรนะคะ ข้อ 4 กามรูปคือการย่อและขยายร่างให้เล็กที่สุด หรือใหญ่โตถึงที่สุดก็ทำได้ ข้อ 5 คือความแข็งแกร่ง เป็นความมั่นคงในอุดมการณ์และภารกิจหน้าที่นะคะ ข้อ 6 ก็คือเป็นตัวอย่างของความคิดสร้างสรรค์ หนุมานมีความคิดที่สามารถในการพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้อย่างทันท่วงที ข้อ 7 คือภักติ หมายถึงความภักดีต่อเจ้านาย เจ้านายของหนุมานคือพระราม หรือหมายถึงมีความภักดีต่อพระเป็นเจ้า ข้อ 8 คือเป็นโยคีผู้รอบรู้ ข้อ 9 เป็นผู้ขจัดอุปสรรค และข้อ 10 เป็นผู้รักษาเยียวยา ทั้งความเจ็บปวดและความโศกเศร้า ข้อ 11 เป็นผู้ปราบปีศาจ หมายถึงเป็นผู้ปราบความชั่วร้ายและปราบพลังงานทางด้านลบนะคะ มีการบูชาหนุมานเพื่อกำจัดอิทธิพลทางด้านลบกันด้วยนะคะ ทางฮินดูหรือทางประเทศอินเดียนะคะ มีพิธีการบูชาหนุมานในการปราบผีวิญญาณชั่วร้าย หรือเชื่อกันว่าถ้าบูชาเทพหนุมานแล้วก็สามารถจะขจัดมนุษย์ที่มีเจตนาร้ายต่อเราได้ ข้อ 12 ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของผู้ปกป้องและช่วยชีวิตผู้ศรัทธา ผู้ที่มีศรัทธาในพระรามและมีศรัทธาในตัวหนุมานนะคะ ข้อ 13 ก็คือเป็นเทพห้าหน้าหรือปัญจมุขะนะคะ เมื่อหนุมานแปลงร่างในรูปลักษณ์ที่ดุร้ายหรือใช้อิทธิฤทธิ์แล้ว จะมีหน้าอยู่ห้าหน้านะคะ เรียกว่าปัญจมุขะ หน้าแรกนี่ก็คือหันหน้าของหนุมาน ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ มอบความบริสุทธิ์ของจิตใจและความสำเร็จค่ะ หน้าที่สองเป็นหน้าของนรสิงห์ซึ่งจะหันไปทางทิศใต้ หน้าที่สามคือหน้าของครุฑหันหน้าไปทางทิศตะวันตก หน้าที่สี่คือใบหน้าของวราหะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ดูจากรูปน่าจะเป็นม้านะคะ อ๋อไม่ใช่วราหะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะคะ คล้ายๆหมูป่าเนาะ ถ้าเราดูตามรูปนี้ และหน้าสุดท้ายเป็นใบหน้าของม้านะคะ ชื่อว่าไหยครีบ หันหน้าไป ทางท้องฟ้านะคะตามคัมภีร์บอกว่าหันหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่เทวรูปก็มักจะสร้างเรียงๆกันนะคะในประเทศอินเดียมีเทวรูปของหนุมานที่เป็นห้าหน้าอยู่หลายแห่งเลยอันนี้ก็ยกตัวอย่างมาแปะเอาไว้ให้ดูหนึ่งองค์นะคะก็ถือว่าในคติฮินดูเทพหนุมานนี่ก็มีความสุดยอดเลยนะคะแต่ท่านเป็นเทพที่ไม่ใช่ว่าอยู่นิ่งเฉยๆหรือว่าบริกรรมให้ไปสู่ความว่างเปล่านะคะกลับกันคือเป็นเทพที่เปี่ยมไปด้วยอารมณ์ศรัทธาความรู้ความสามารถทุกประการเลยค่ะตอนนี้เราก็จะมาดูว่าการบูชาเทพหนุมานจะส่งผลดีในเรื่องใดบ้างนะคะก็มีอยู่8ประการด้วยกันนะคะประการแรกก็คือจะเสริมพลังมหาศาลทางกายและทางใจนะคะและที่สำคัญคือเป็นพลังที่สามารถควบคุมได้นะคะข้อ2ก็คือจะช่วยให้เราเป็นที่รักของผู้ใหญ่นะคะเหมือนดังที่พระรามรักและเมตตาหนุมานอยู่เสมอนะคะข้อ3ก็คือความก้าวหน้าในการทำงานนะคะเพราะว่าจะได้เป็นเหมือนทหารเอกคู่ใจของพระรามนะคะข้อ4คือความขยันขันแข็งค่ะอันนี้ก็บูชาเทพหนุมานแล้วเราจะมีกำลังใจนะคะเกิดความขยันขันแข็งอันนี้ก็เหมาะมากเลยกับคนที่ทำงานสายลุยนะคะที่ต้องใช้พลังใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้การตัดสินใจที่ดีและรวดเร็วนะคะข้อ5ก็คือความกล้าหาญที่มีปัญญานะคะจะช่วยเสริมความกล้าหาญแบบอังคารแต่ว่าเปี่ยมด้วยปัญญาค่ะข้อ6ก็คือการมีชัยชนะเหนือศัตรูอย่างมีชั้นเชิงนะคะทำให้กลายเป็นผู้เก่งกาจไม่รู้จักความพ่ายแพ้นะคะข้อ7คือความนอบน้อมถ่อมตนนะคะหนุมานท่านมีความนอบน้อมแบบนักรบก็คือให้เกียรติรับฟังก่อนจะตอบโต้ด้วยความกล้าหาญด้วยสติปัญญาแบบนักรบนั่นเองค่ะข้อ8ก็คือจะช่วยเสริมอำนาจบารมีนะคะมีอำนาจบารมีและพลังมหาศาลที่ควบคุมได้และมีความนอบน้อมให้เกียรติผู้อื่นด้วยค่ะต่อมานะคะจะเป็นการวิธีบูชาเทพหนุมานนะคะเราก็มาดูว่าใครกันบ้างที่เหมาะที่จะบูชาเทพหนุมานนะคะประการแรกก็คือคนที่มีดาวอังคารที่ลัคนานะคะจะช่วยส่งเสริมวาสนาบารมีนะคะหรือคนที่ทำงานสายลุยแบบดาวอังคารนะคะที่ต้องเดินทางบ่อยๆที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความขยันขันแข็งนะคะและประการที่3ก็คือคนที่ต้องการเสริมพลังดาวอังคารในดวงชะตาก็เหมาะที่จะบูชาเทพหนุมานค่ะเราก็มีคำแนะนำในการบูชาเทพหนุมานนะคะเครื่องสักการะก็เป็นผลไม้ค่ะดอกไม้เป็นดอกดาวเรืองนะคะขนมนี่ก็เป็นขนมลาดูก็ได้ก็เว้นของคาวนะคะท่านก็จะรับประทานเฉพาะรับของถวายเครื่องสักการะเฉพาะที่ของที่ไม่ใช่ของคาวค่ะวันที่เป็นมงคลนะคะสำหรับการบูชาเทพหนุมานก็คือวันอังคารค่ะอันนี้ก็จำง่ายท่านช่วยเสริมดาวอังคารและวันมงคลของท่านก็คือวันอังคารด้วยนะคะสิ่งที่เราควรขอเราควรจะขอพรเป็นความเข้มแข็ง ความขยัน ขอให้ผู้ใหญ่เมตตา ขอให้มีความก้าวหน้า ขอให้มีชัยชนะ ขอให้มีสติปัญญา แล้วก็ให้สามารถควบคุมตนเองได้ค่ะ บทสวดนะคะ เขาใช้บทสวดหนุมานชาลิสาหรือหนุมานจาลีสานะคะ เป็นบทสรรเสริญเทพหนุมานนะคะ เชื่อกันว่าจะให้พลังอำนาจและปกป้องคุ้มครองสูงสุดนะคะ ทีมงานก็ไปลองหาแล้วบทสวดนี้มีจัดพิมพ์ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษและภาษาฮินดีนะคะ โดยสมาคมฮินดูสมาร์ทที่วัดเทพมนเทียนนะคะ ท่านที่สนใจก็สามารถฟังได้ใน YouTube นะคะ หรือใน Facebook สามารถติดต่อขอดูบทสวดหรือว่าสามารถขอบทสวดได้ที่สมาคมที่วัดเทพมนเทียนได้เลยค่ะ ถ้าท่านจะจัดตั้งบูชาที่บ้านนะคะ ควรจะหันหน้าองค์เทพไปทางทิศใต้นะคะ อันนี้ก็จะแปลกกว่าองค์อื่นๆที่ต้องหันไปทางตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ทางทิศใต้เทพหนุมานจะมีพลังสูงสุด จะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆก็หันไปทางตะวันออกก็ได้นะคะ จะดีในเรื่องความสำเร็จความก้าวหน้านะคะ แต่ถ้าหันไปทางทิศเหนือก็จะดีเรื่องความมั่งคั่งและโชคลาภนะคะ แต่ท่านใดนะคะ ถ้ามีองค์หนุมานที่เป็นปัญจมุขะหรือมีห้าหน้านะคะ ก็ให้ตั้งใกล้ประตูบ้านและวางหันออกนะคะ หันออกไปทางหน้าประตู เทพหนุมานก็จะช่วยคุ้มครองคนในบ้านจากอันตรายทุกประการเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ ในบ้านเราก็นิยมจะเสริมดวงด้วยการบูชาเทพหนุมานนะคะ ซึ่งก็มีประดิษฐานอยู่หลายแห่งเลย ทีมงานก็ขอยกตัวอย่างมาเพียงเล็กน้อยนะคะ สถานที่แรกก็คือวัดเทพมนเทียนนะคะ อยู่ที่เสาชิงช้ากรุงเทพมหานครนะคะ ที่นั่นก็จะมีนอกจากเทพหนุมานแล้วก็ยังมีเทพฮินดูหลายๆพระองค์เลยนะคะ ลองไปดูไปสักการะได้ อีกวัดหนึ่งก็คือวัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดแขกสีลมนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ วัดแขกสีลมก็มีเทพฮินดูหลายองค์นะคะ ก็สามารถแวะไปสักการะบูชาได้ อีกที่หนึ่งก็เป็นวัดประดู่พระอารามหลวงนะคะ อยู่ที่บ้านบางกะรีหมู่ที่2 ตำบลวัดประดู่ อำเภออัมพวาสมุทรสงครามนะคะ ที่นี่ก็จะประดิษฐานเทวรูปหนุมานมหาปราบนะคะ คอยปราบสิ่งไม่ดีนะคะ ปราบศัตรูทั้งปวงนะคะ ก็ตามรูปที่แปะไว้สวยงามมากเลยค่ะ ท่านที่ศรัทธาหรือว่าประสงค์จะเสริมดาวอังคารในดวงชะตานะคะ ก็ลองพิจารณานะคะ หรือหาดูตามวัดหรือเทวสถานอื่นๆที่มีเทพหนุมานก็ได้ค่ะ วันนี้ทีมงานก็ขอจบเรื่องการเสริมดวงนะคะ ตอนที่ 3 เอาไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าคลิปความรู้ในตาณฑวิทย์ซีรีส์ของเรา จะเป็นประโยชน์กับแฟนรายการไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทีมงานต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ สุดท้ายนี้ทีมงานขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ และก็ต้องกราบครูบาอาจารย์นะคะ กราบบูชาคุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ ผู้ให้แสงสว่างแห่งปัญญา ผู้เปิดทางให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ ที่สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คน สืบเนื่องจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน หากการเผยแพร่คลิปนี้ก่อเกิดประโยชน์ใด ๆ ทีมงานขอถวายผลอันเป็นบุญกุศลนั้นแด่ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนเทอญ
ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ